โยโสภควารังสัมมาสัมพภูโธสวาโตเยนะภควตาธรรมโมสุปฏิปันโนยัสสะภควโตุสวาคัสังโฆธัมมายังภควันตังสัทธรรมังสะสังขังอิมิสะการเรหิยธารหังอรูปิเตหิอาภิปุชิยามาสะตุโนปันเถภควาสุจิราปะรินิพุตเป ปัจจิมาชนะตานุกัมปมานัสสอิมิสักเระทุกตาปัญนาการรพุเตปติขนนาตโตอัมหังทีขรรตังหิตายสุขายะอรหังสมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากาโตภควตัตถมโมธรรมังนามาสัมมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนะมามิหันธรรมยังพุทธะสาภะคะวะโตปุพพาคณะมการังกโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ

โอทวารหนนตวารตติภนาภิโยตุสุทัพิยานกกบุนาหิสมาคตาตุโอเทศโยชุชาตังกมลังวสุโรวันทามหังตมรนังศิราสาชินนทังพุทโโยสัพพานินางสารนังเขมมุตตะมังปัตมานุสติธานังวันทามิตังศิเรนังโอทัสสัสมิธาสวพุทโมสามิกิสรพุโธทุตกขสขาตจวิทาตจหิตาสเม ุ佛ัสร้างนิยเตมิสาริรันชีวิตันจีทังวันทันโตหังจริสัมีมี佛陀เจวตุโพธิตังนาจิเมสารนังวรังเอเตนะสัจจะเชนาวัตเทียงสัทวสาสนีพุทธังนิวันธรรมานีนัปุณญังปัสสุตังอิทาสัเพปิอันตรายมิสุงตตะติตาสะกายนวาจายวะเจตาสาวาพุทธิคุกมังปะกตังเมยายัง ปุถุปฏิขันหาตัอาเจยันตังการันตรีสังวริตุวะปุถีหันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสสวาก้าตูพควตาธรรมโมสันทิทิโกะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยห์ติหันธรรมยังธรรมาภิชีวิตังกโรมาเส สวาคาตตาทิพุนาโยขวเสนาเสโยโยมาคาปะกัปะริยติมิโมคาเพโททัมโมกุโลกะปัตนาตาตาทารีวันธามหังตมะหังวัธรรมะมีตังทัมโมโยสัพปานินังสารนางเขีมมุตตะมังตุติยานุสติธานางวันธามีตังสิเรนหังธรรมสหัสมิธาสวัธรรมโมมสามิกิสรโรทัมโมตุขะสัาตาจวิธาตาจหิตาสเม TAMASA HANG ia tei mei sari ran ciwi tant jihang wontan tuhang jali NATI tamasi wa sufo hitam na tei mei saranangan yang warang i tei na yang satu sasane tamang MI wontaman ina pun yang pasutang ita sapee biang tariang mei sung ta ta tei ta wajaya wajai wa tammi ku kamang pakatang mei a yang tamu patikan hatu a tei antang การ no quiet, so, walk, ันต <coz kings, S 2> <go> ีสังวริโตมาธรรมีหันธรรมยังสังคานุสตินยังกโรมมเสสุปฏิปันโนภาควัโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภาควัโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภาควัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภาควัโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอัตปุริสัพุคลาเอสาภาควัโตสาวกสังโฆ ah pa tak anli karoiyo an tarang punnja keang lokasi hanทํา yangsngkagi hiwitang karo masih. ทธัมมะโช flysupati patikunathi yottu yothapitho arhya pukara sangkhasey tu s i r a ย i t h a m a p r a sayakayachit tu vantama haṅttamaryanaka naṅsusu thang sankhaya sapapāni n a ṅ s a r a d ั a ṅ kėmamuttama t a t i ส a n ฆ s a t i ห h a n a ทา a n d h ā m i t ā ṅ silēnāhaṅ saṅkatsāhasamītā s o v a s a ṅ k ต o m e s a m ī k ī ś r o s k h o t k a s a k j a t t j a h t s a m สังฆัสสะหังนิยาทีมิสสริรันชีวิตันติธังวันทันโตหังสริสสมีสังฆโสปฏิปันนะตังนติเมสรณังยังสังโฆเมสรณังโวรังเอเตนะสัจวจนะวะทยังสทุสาสนีสังฆังเมวันทมานีนะปุญญังปะสุตังอิธะสัพเพปิอันตรายะมีสุงตะตะเตตสะกายีนะกจเยวะเจตสะวาสังฆิอุปมังประกตังไมยยัง สังโฆปฏิกรณาตัวอัจารย์ตังการังตะเลสังวิตุวสังเขณโมพุทโธโสภคาวาอิติปิณโมปุญยิดิอิติปิโสภคาวาสุขตัวระหังโสปิติอีณโมพุทโธโสภคาวาอิติปิณโมปุญยิดิอิติปิโสภคาวาสุขตัวระหังโสปิติอี นโมพุทโธโสภควายติปินโมเบญริติติปิโสภควาสุขตัวระหังโสปิติอินโมพุทโธโสภควายติปินโมเบญริติติปิโสภควาสุขตัวระหังโสปิติอินโมพุทโธโสภควายติปินโมเบญริติติปิโสภควาสุขตัวระหังโสปิติอิสาธุ Namo Tassa Bhagavato ARAHATO Samma Sambuddha Sa. Namo Tassa Bhagavato Arhato Samma Sambuddha Sa. Namo Tassa Bhagavato Arhato Samma Sambuddha Sa. Harjita Wanamitang Samitapa Tantra Avikita Cita Paritang Pananto Sakka Mitarupa Kirisihara Tata Tjantari Kewi Mane Tipera Tetha Kmitarwana Kani อุมาเจยันตุชรัตระวิสามิยักขันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาธุเมสุนันตุธรรมะสวัณการโรอยัมภัทันตาธรรมะสวัณการโรอยัมภัทันตาอามะสวัณการโรอยัมภัทันตา สัปเพสัปตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดเก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิน้นเอาเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยเอัพยาประชาหุนตูจงเป็นสุขเป็นสุขเถิจดจะได้อาฆาท้ายบาดเปียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริยอรันตุจงมีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยทั้งสิ้นเพิน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะวาพูธังภะวันตังอะพิวาเทมิสวาคตภะวัตตมโมธรรมังนามาสัมิสุปฏิปันโนภะวัโตสวาคสังโฆสังขังนามามิมาตาปิตุูนังอรหังวันทามิ พระอุปจาอายะผู้นังอหังวันทามิ